ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง tenorshare คุณรู้สึกหงุดหงิดกับข้อบกพร่องและการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดใน iOS 26 beta หรือไม่ แต่ก็ยังมีหวังอยู่นะ คุณสามารถดาวน์เกรดโทรศัพท์ของคุณกลับไปเป็น iOS 18 ได้อย่างปลอดภัย โดยไม่สูญเสียข้อมูลใดๆ ในวิดีโอนี้ ฉันจะแนะนำคุณทีละขั้นตอนเกี่ยวกับวิธีการสำรองข้อมูลและการดาวน์เกรดเป็น iOS 18 นอกจากนี้ฉันจะแบ่งปันเคล็ดลับที่มีประโยชน์บางประการสำหรับการแก้ไขปัญหาใดๆ ที่คุณอาจเผชิญในระหว่างกระบวนการนี้มาเริ่มกันเลย หากต้องการดาวน์เกรดโทรศัพท์ของคุณ เพียงทำตาม 4 ขั้นตอน ปิดใช้งานค้นหาของฉัน สำรองข้อมูลของคุณ ดาวน์เกรด ios 26 จากนั้นกู้คืนข้อมูลของคุณ ตอนนี้คุณต้องจัดการกับไฟล์ My ก่อน เพียงไปที่บัญชีของคุณในการตั้งค่า และไปที่ค้นหาของฉัน จากนั้นปิดการใช้งาน เราจำเป็นต้องปิดไฟล์ My เพื่อป้องกันไม่ให้ติดขัดในระหว่างกระบวนการสำรองข้อมูลและการดาวน์เกรด และการล็อกการเปิดใช้งานหลังจากการดาวน์เกรดจากนั้นสำรองข้อมูลของคุณ การดาวน์เกรดจะทำให้ข้อมูลสูญหาย หากคุณมี iCloud Plus คุณสามารถสำรองข้อมูลเต็มรูปแบบบน iCloud ได้ จากนั้นคุณสามารถกู้คืนข้อมูลของคุณโดยตรงจาก iCloud หลังจากการดาวน์เกรด หากคุณไม่มีพื้นที่ iCloud มากเพียงพอ แนะนำให้ใช้ iTunes เพื่อสำรองไฟล์ของคุณ มันครอบคลุมมากกว่า และคุณไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินสำหรับมัน แต่คุณจะต้องแก้ไขไฟล์สำรองข้อมูลบนคอมพิวเตอร์ของคุณหลังจากการดาวน์เกรด ดังนั้นโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณได้สำรองข้อมูลไว้ครบถ้วนก่อนการดาวน์เกรด ต่อไปมาดูในส่วนของการดาวน์เกรดบ้าง วิธีที่ง่ายที่สุดคือการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า ReiBoot ซึ่งปลอดภัยและเฟิร์มแวร์ได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการ หลังจากการดาวน์โหลด เปิด ReiBoot ให้เลือกดาวน์เกรด มันจะจับคู่เฟิร์มแวร์ที่ได้รับการรับรองโดยอัตโนมัติ เพื่อขจัดความเสี่ยงจากแพ็กเกจที่ไม่ได้รับการรับรอง มันปลอดภัยและไม่มีข้อผิดพลาดเมื่อเปรียบเทียบกับวิธีอื่น ดังนั้นโปรดดำเนินการดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วโปรดแน่ใจว่าคุณได้สำรองข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะเริ่มกระบวนการดาวน์เกรด จากนั้นคุณสามารถเริ่มกระบวนการได้ภายในไม่กี่นาที โทรศัพท์ของคุณจะกลับเข้าสู่ iOS 18 หากคุณต้องการเรียนรู้วิธีการดาวน์เกรดโดยใช้ไฟล์ IPSW เราจะแสดงขั้นตอนต่างๆให้คุณดู แต่โปรดทราบว่าเราจะไม่รับผิดชอบต่อความปลอดภัย หรือความเสถียรของไฟล์ดังกล่าว ไปที่เว็บไซต์ ipsw.me เพื่อค้นหาไฟล์ iOS ที่คุณต้องการสำหรับรุ่น iPhone ของคุณ จากนั้นดาวน์โหลดไฟล์และรอให้กระบวนการเสร็จสมบูรณ์ หลังจากนี้ให้กลับไปที่ iTunes หรือ Finder จากนั้นกดปุ่ม Shift ค้างไว้ คลิกกู้คืน iPhone และเลือกไฟล์ IPSW ที่คุณดาวน์โหลด ยืนยันการกู้คืน และ iPhone ของคุณจะลดระดับลงเป็นเวอร์ชันที่คุณดาวน์โหลด หลังจากลดระดับแล้ว โทรศัพท์ของคุณจะกลับเป็นการตั้งค่าจากโรงงาน เรามาดูขั้นตอนการกู้คืนข้อมูลกัน หากคุณได้สำรองข้อมูลไว้ด้วย iCloud คุณก็สามารถเข้าสู่ระบบ ID ของคุณ และกู้คืนได้ หากคุณสำรองข้อมูลของคุณด้วย iTunes ในขณะที่คุณใช้ iOS 26 และตอนนี้โทรศัพท์ของคุณกลับมาเป็น iOS 18 แล้ว จำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนบางอย่าง หากไม่พบโทรศัพท์ของคุณใน iTunes ให้เชื่อมต่ออีกครั้ง กดปุ่ม Windows และ R ค้างไว้เพื่อเปิดกล่องโต้ตอบ พิมพ์ %user profile % จากนั้นไปที่ Apple Mobile Sync และเปิดโฟลเดอร์สำรองข้อมูล การสำรองข้อมูลที่เราสร้างขึ้นควรเป็นข้อมูลล่าสุดโดยพิจารณาจากเวลาที่แก้ไขล่าสุด เลื่อนลงไปด้านล่างสุดของโฟลเดอร์เพื่อดูข้อมูล เปิดใน Notepad กดปุ่ม Ctrl และ F เพื่อค้นหา และค้นหาคำว่า Product อยู่ใกล้ๆ คุณจะเห็นเวอร์ชัน หากคุณดาวน์เกรดจาก iOS 26 ระบบจะแจ้งว่าเป็น iOS 26 ให้เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันที่คุณดาวน์เกรดมา แตะปุ่ม Ctrl และ S เพื่อบันทึกไฟล์ ตอนนี้สามารถกลับไปที่ iTunes และเริ่มกระบวนการคืนค่าได้ เราจะเห็นว่าโทรศัพท์ของคุณได้รับการสำรองข้อมูลเป็น iOS 18 แล้ว คลิกกู้คืนข้อมูลสำรอง และเลือกข้อมูลสำรองที่เราเพิ่งแก้ไขใน iTunes มันจะเริ่มกระบวนการคืนค่า และ iPhone ของคุณจะรีสตาร์ท เมื่อการคืนค่าเสร็จสมบูรณ์ โทรศัพท์ของคุณจะถูกคืนค่าเป็นสถานะก่อนหน้า ครั้งนี้แอป รูปภาพ และข้อมูลอื่นๆของคุณทั้งหมดจะถูกคืนค่า แม้กระทั่ง Wallpaper ก็เหมือนกัน และโทรศัพท์ของคุณจะถูกลดระดับลงเป็นเวอร์ชันที่คุณต้องการ และนั่นคือทั้งหมด หากคุณมีคำถามใดๆ โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้ หากสิ่งนี้มีประโยชน์โปรดกดไลค์และติดตาม เพื่อรับเคล็ดลับที่มีประโยชน์เพิ่มเติม หรือลองดูวิดีโออื่นๆของเรา พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ